เซตหัวบีบแต่งหน้าเค้ก TRUDEAU ที่น้อยแต่มากอัดแน่นไปด้วยคุณภาพ โดยเซตนี้ประกอบด้วยหัวบีบสเตนเลส 1 ชิ้น ถุงบีบซิลิโคนและหัวล็อกระบบควิก 2 ชิ้น ขนาดมาตรฐานและขนาดกลางเพื่อความรวดเร็วในการเปลี่ยนลวดลายและการรองรับไซส์หัวบีบที่หลายหลาก วัสดุปราศจากสาร BPA จึงใช้งานได้อย่างปลอดภัย สามารถใช้กับเครื่องล้างจานได้ เมื่อประกอบแล้วใช้งานได้อย่างลงตัวทั้งหัวบีบที่ล็อกแน่นหนาและขนาดที่กำลังพอเหมาะจึงทำให้ตกแต่งหน้าเค้กหรือคัพเค้กได้ง่าย แนะนำว่าหากใครจะซื้อมาใช้กับหัวบีบที่มีอยู่ที่บ้าน ควรสอบถามไซส์ตัวล็อกให้แน่ใจก่อนว่ารองรับหัวบีบไซส์ไหนได้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเซตแต่งหน้าเค้กอีกหนึ่งเซตที่ได้รับความนิยมอย่างมากจากแบรนด์ HomeHuk โดยเซตนี้มีหัวบีบมาให้ 5 แบบสามารถทำได้ทั้งลายดอกไม้ ใบไม้ โบรวมถึงการบีบไส้ขนมก็ทำได้ง่ายๆ กระบอกบีบออกแบบมาให้ใช้งานง่าย หัวบีบเป็นแบบล็อกเปลี่ยนลวดลายได้สะดวก แถมหากใช้ครีมไม่หมดสามารถเก็บไว้ในกระบอกเพื่อใช้ต่อในครั้งต่อไปได้ครอบครัวไหนที่กำลังหากิจกรรมวันหยุดทำกับลูกๆอยู่ ลองอบเค้กหรือซื้อเค้กสำเร็จรูปที่ไม่มีครีมมาลองแต่งหน้าเค้กดู ก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจทีเดียว เพราะนอกจากจะช่วยเสริมสร้างจินตนาการให้เด็กแล้ว ยังได้ทานขนมอร่อยๆและผู้ปกครองยังสนุกไปกับเด็กได้อีกด้วยค่ะ หัวบีบครีมแบรนด์วิลตันที่หลายคนคงรู้จักกันดีอยู่แล้วเพราะเป็นยี่ห้อหัวบีบครีมที่นิยมในกลุ่มคนทำขนม โดยรุ่น Extra Large Decorating Tip Set ประกอบด้วยหัวบีบ 3 ชิ้นทั้งลายดอกไม้ ดาว และทรงกลม ซึ่งเรียกได้ว่ารวมเอาหัวบีบครีมลายยอดฮิตมารวมกันในเซตเดียว เหมาะกับทั้งมือใหม่และมืออาชีพที่ชอบทำขนม ใช้ได้กับถุงบีบไซส์ 12 นิ้วและ 16 นิ้วผลิตจากสเตนเลสคุณภาพดีทนทานทำความสะอาดง่ายให้ลวดลายที่คมชัดสามารถล้างด้วยเครื่องล้างจานได้ แต่ขอแนะนำว่าควรวางไว้ที่บริเวณตะแกรงชั้นบนค่ะ ถูกและดีมีอยู่จริงค่ะ ทุกคนสำหรับใครที่งบน้อยหรือเป็นมือใหม่ยังไม่อยากลงทุนซื้ออุปกรณ์ตกแต่งหน้าเค้กหรือขนมที่ราคาแพงมาก แนะนำเซ็ตหัวบีบ Walfos เลยค่ะ ที่นอกจากราคาจะย่อมเยาแล้วยังมีอุปกรณ์มาให้ครบทั้งหัวบีบสเตนเลส 6 ชิ้นตัวล็อกและถุงบีบ ซึ่งถุงบีบผลิตจากซิลิโคน food grade ทนอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 5-200 องศาเซลเซียส จึงสัมผัสอาหารโดยตรงได้อย่างปลอดภัย ที่สำคัญราคาถูกเพียงหลักสิบเท่านั้น ไม่ว่าจะซื้อมาใช้ชั่วคราวสำหรับตกแต่งเค้กในเทศกาลวันสำคัญ ซื้อมาเพื่ออบขนมแต่งหน้าเค้กทำกิจกรรมกับลูกๆในวันหยุด หรือซื้อมาใช้งานแบบจริงจังก็คุ้มค่ากับราคาและคุณภาพแน่นอนค่ะ ถุงบีบและหัวบีบครีมคุณภาพดีราคาย่อมเยาที่มาพร้อมตัวล็อกและถุงบีบผ้าขนาด 16 นิ้วด้านในสัมผัสเรียบลื่นทำให้บีบครีมได้ง่ายไม่ต้องกลัวครีมติดผ้าหรือรั่วซึมออกมาเลอะเทอะสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย หัวบีบมี 6 แบบช่วยเนรมิตการตกแต่งเค้กปอนด์มัฟฟินและคัพเค้กให้ออกมาได้ตามต้องการ รวมถึงใครที่นำไปใช้บีบคุกกี้มาการองหรือบีบไส้ขนมอย่างเอแคลร์หรือโดนัทก็ทำได้ และด้วยราคาที่ย่อมเยาแต่ได้อุปกรณ์บีบครีมที่ครบครันแบบนี้ จึงเหมาะมากกับมือใหม่หัดแต่งหน้าเค้กหรือคนที่งบน้อยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด